รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาสายงานการสอนประกอบการพิจารณาการเลื่อนเงินเดือนรอบการประเมินครั้งที่ 1 ปีงบประมาณ 2567 ข้าพเจ้านายอัศวิน ศิลาพิมพ์ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้พัฒนาหลักสูตร รายวิชาการงานอาชีพ และหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด ซึ่งสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานและเหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของโรงเรียน มีการออกแบบการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะคุณลักษณะประจำวิชาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร มีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ใช้สื่อการสอนและเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพเกิดการเรียนรู้มีกระบวนการคิดทักษะชีวิตทักษะการทำงานและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้สามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียนและทำให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตทักษะการทำงานและสามารถสร้างนวัตกรรมได้ มีการพัฒนารูปแบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง ด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และนำผลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้มีวิเคราะห์สภาพปัญหาและวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน มีจัดบรรยากาศที่เหมาะสมสอดคล้องกับความแตกต่างผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิดทักษะชีวิตทักษะการทำงานทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม และพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล การวิเคราะห์ผู้เรียนการคัดกรองผู้เรียนประเมิน และดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% การประชุมผู้ปกครอง และแก้ไขปัญหานักเรียนร่วมกันกับผู้ปกครองอย่างใกล้ชิด มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการเพื่อส่งเสริม และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพ ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการอบรมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาองค์ความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างมีคุณภาพ ข้าพเจ้าเป็นคณะกรรมการตัดสินกิมศิลปหัตถกรรมนักเรียนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนระดับจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวดแข่งขัน Cover Dance กิจกรรมในเครื่องแบบระดับมัธยมศึกษาตอนต้นระดับจังหวัดร้อยเอ็ด และระดับชาติประจำปีการศึกษา 2565 องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้ามีการปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆ ของสถานศึกษาดังนี้ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้างานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเป็นคณะกรรมการงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นประธานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและเต็มศักยภาพ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินและการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศและการปกครองในระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีจิตอาสา มุ่งผลสำเร็จของงานปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดียึดถือ และปฏิบัติตามจรรยาจรรย์วิชาชีพ มีวินัย และรักษาวินัยอย่างเคร่งครัด มุ่งผลสำเร็จในการปฏิบัติงานอย่างสูงสุด ความสำเร็จของประเด็นท้าทาย การพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมทักษะชีวิต และทักษะอาชีพของผู้เรียนสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 รายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผลลัพธ์การพัฒนา เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีทักษะชีวิต และทักษะอาชีพของผู้เรียนสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 รายวิชาการงานอาชีพผ่านเกณฑ์80%ของนักเรียนทั้งหมด เชิงคุณภาพ นักเรียนมีการพัฒนาทักษะชีวิตส่งเสริมทักษะอาชีพของผู้เรียนสามารถนำความรู้ความสามารถไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ สวัสดีครับ